สวัสดีครับ ผมเด็กชายหัวฟูนะครับ และวันนี้เราก็จะมาดู Twitter ของเรา เพราะว่าเมื่อวานเราพยายามจะ search คำว่าเด็กชายหัวฟูใน Twitter เพื่อจะดูว่ามีอะไรเด้งขึ้นมามั่ง แต่ว่าเราไม่ได้ทำก็โอเค วันนี้เรามา search กันเลยนะครับ เด็กชายหัวฟูนะฮะโอเคแอเออยังไม่เปลี่ยนภาษาเอออ๋ออะไรเนี่ยทำไมเนี่ยทำอะไรเนี่ยโอเค dakota พิมพ์ไม่เป็นนะฮะเด็กชาย <laughs> โอ้โห ดูสิเด้ว่าเด้งอะไรอะไรเด้งขึ้นมานะครับ อันที่สองนะครับ เด็กชักว่าวโอเค เราจะไปที่เด็กชายหัวฟูนะเราจะไม่ไปที่อันนั้น มันอาจจะน่ากลัวมากอ่าโอเคนะครับ เด็กชายหัวฟูนะครับวันนี้เราโอ้น่ารักจังเลยอ่ะเฮดโดเฮ้ยเสื้อสีส้มที่เราชอบใส่ ซึ่งตอนนี้เสื้อสีส้มตัวนั้นเป็นรูแล้วนะครับ ถ้าใครอยากรู้ก็อืมเป็นรูแล้ว โอ้โห ดูดิ เยดโด เยดโด จริงๆ โหดมาก เยดโด สุดยอดมากครับรูปนี้ขอบคุณมากนะครับ แอทไอยองซิรินะฮะ เราจะไลค์ให้มันไลน์รอบเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยตอบนะครับ เพราะตอนนี้พิมพ์ช้า นี่หรือผม นี่ผมหรือหงอนไก่ สัตว์ มันแคปอะไรกู แย่จัง น่ารักวนไปค่ะ เย็ดเค โอเค รูปนี้พอได้นะครับ รูปนี้โอเค อยู่รูปนี้ตัวเองดูดีกว่าเดิมนะฮะ ก็แป๊บนึง <coughs> ชมพู่นะฮะ หรือชมพู ชมพูน่าจะชมพูนะฮะ มองบนอีกแล้ว กูชอบมองบนแล้วไงอะมองบน อืม ไอ้ยา มองบนแป๊บ โอเค หมดแล้วอะสารภาพไม่ได้ดูเด็กชายหัวฟูเลย <laughs> หนูจะเอาไปที่พี่เขียน <laughs> อันนี้น่ารักสุดอันนี้ อันนี้แบบประทับใจมาก โอเค ตอบเลย ตอบตอนนี้เลยก็ได้ เฮ้ย สวย ตอบแค่นี้ก่อน เพราะเดี๋ยวพิมพ์นานเกินไปอะไรอย่างนี้ โอเค ก็ อืม ดีมาก อีกครั้งหนึ่งเราก็ต้องเข้าไปดูอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือ YouTube ภาษาอังกฤษของเรา The boy with fluffy hair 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 นี่เข้าใจว่า Netflix and chill คือการชวนไปดู Netflix มาตลอด จนกระทั่งดูวิดีโอของ The boy with fluffy hair ถึงรู้ว่าผิด <laughs> ติดตามความเกรียนได้ที่ The boy with fluffy hair dakota จอมเกรียน ตอนนี้ชอบ The boy with fluffy hair มากค่ะ โอ้ยน่ารักจังเลย น่ารักจัง channel นี้น่ารัก โอ้ยเขิน เบลเยียมระบบการศึกษาแย่มาก <laughs> เย็ดเคมึงแชร์อะไรกัน The Boy Fluffy Hat ตลกดีนะนาง entertain ดี กูเทพชิก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ ไม่รู้จะทำอะไรก็แค่อยากเอาวิดีโออะไรนิดนึงลงว่ามีคนทำอะไร <gasps> notification ดันดันดันวาดไม่แย่ไม่ใช่ if เหนียง เยอะมากเลยดูดิ มึงมึงจะทำเหนียงให้กูเยอะขนาดนี้เหรอ อือหือเหนียงเยอะมาก เหนียงคือไขมันที่เป็นชั้นใต้คอ กูไม่มีเลยเห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีเลย นี่ไง มึงมึงเห็นแล้ว โอเค ก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ ไม่รู้จะทำอะไรก็แค่อยากลงวิดีโออะไรเล็กๆน้อยๆที่จะใช่ทุกคนได้เห็นความมีแผลอืมแต่ความสามารถของคนที่วาดรูปได้เก่งมากโดโคต้าเป็นคนที่วาดรูปไม่เก่งเลย วาดรูปได้คนมีแขนขาที่เป็นเส้นๆกลางๆนะครับ วาดวาดแบบนี้ยังไม่ได้เลย คือ ยอมแพ้ ก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ดู ขอบคุณที่ชม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ใกล้จะถึง หนึ่งพัน สับตะไคร้แล้ว ทุกคนต้องสับให้มันแรงๆ มันจะได้มีคนสับเพิ่ม เข้าเมืองตาหลิวหลิวตาตามนะครับ เข้าเมืองสับตะไคร้สับตะไคร้ตามนะครับ โอเค สวัสดีครับ ฝันดีทุกคน บ๊ายบาย